เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช็อกบอลกับเกม EggyParty นะครับ คือเป็นเกมที่เปิดใหม่เมื่อกี้เลย มันเพิ่งแจ้งเตือนมาผมก็เลยโหลดมาเลยนะครับผมแล้วดูปรับใบหน้าได้ด้วยตัวละครน้องน่ารักมากเลยท่านผู้ชมแล้วดูดิหน้าตาให้เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะนะครับ แล้วมันกระพริบตาได้ด้วยเดี๋ยวให้ดู นี่เอาตัวนี้ดีกว่า ปิ๊บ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 ดิปิ๊บปิ๊บดิเออดูดิน่ารักท่านผู้ชม ผมอยากได้หน้าหื่นอะแบบแหมมันบ่งบอกตัวตนอะไรนี้ปะ <laughs> นะครับเปลี่ยนสีเนื้อได้ด้วย เออเอาสีขาวแหละเราชอบสีขาวแล้วมีชุดมีชุดให้เปลี่ยนด้วยเพราะว่าตอนแรกมันจะให้เลือกเป็นเพศชายหรือเพศหญิงผมเลือกเพศชายมานะครับเราก็ต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับผมชอบสีแดงโอเคแค่นี้เหรอไม่มีแล้วเหรอโอเคก็กดสำเร็จไปเลย มาเลยครับผมขอพูดตรงๆเลยนะเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันเป็นเกมอะไร <laughs> ไม่ได้ดูเลยว่ามันเป็นเกมอะไรยังไงนะครับ มา มาดูไปพร้อมๆกัน แอบอย่างกับบอบเบอร์แมนไม่ใช่หรอก เราต้องบังคับเองด้วยแน่เลยงั้นขอตั้งค่าแป๊บนึงเอาเกมมาตั้งไหมแล้วอ๋อกดหันอย่างนี้เอาแล้วทำไมกดเดินไม่ได้อะ อ๋อหรือว่าสอนให้หันก่อน โอเคสอนให้หันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชม <laughs> คือมันเหมือนเกม Fall Guys มากโอเค โอเค ไปลองดูลองดูอันนี้คือกระโดดนะปึ๊บ เขาตั้งปุ่มให้แล้วเห็นไหมเห็นหน้าจอผมไหมอันนี้คือยังไม่ได้ปิดแนะนำนะนะครับ อะไรอ่ะเอ้ยตก คืออะไรเราต้อง ชนให้มันข้ามอ๋อ โอเค แล้วจะมีบันไดเพิ่มขึ้นมา อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ยน่ารักน่ารัก โอ้ยเกมเหมือน Fall Guys แบบเหมือนเลยอะ อ๋อโอเคเหมือนเหมือนเป๊ะนะครับกระโดดแล้วก็กดพุ่งไปเหมือนเป๊ะ อันนี้กิ้งนะเอ้ย Fall Guys มีกิ้งปะวะ จำไม่ได้เฮ้ย โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ไงต่อไข่ปีศาจ และเกมนี้เป็นเกมที่มีภาษาไทยด้วยท่านผู้ชมน่าเล่นไหม ไหนลองดิเก็บระเบิดได้ด้วย ปาระเบิดเหรอ เอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยมันตกลงไปมีภาพบอกด้วย โอเค อันนี้เดินได้ยังเดินได้แล้ว ต่อไป ยกโอเค ยกแล้วก็ทำไงต่อวาง วางแล้วไงต่ออันนี้มันจะพลิกขึ้นมาโอเค รีบไปรีบไปรีบไป มันกิ้งปะเนี่ยเนี้ยไม่กิ้งเนาะเดินตรงๆนี่แหละ โอ้ยเราระดับเทพเราเล่น Fall Guys มาก่อนโอ้ยอย่ากระตุกขอร้อง เรียบร้อย แต่จริงๆ Fall Guys รู้สึกว่าจะแจกฟรีแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่ามีมาให้เล่นในมือถือก็ดีเหมือนกันเกมแนวนี้นะครับก่อนอื่นเลยผมมาออกแล้วนะครับสำหรับการแนะนำโอเคตั้งชื่อครับตั้งชื่อแน่นอนครับช็อกบอล ไปเลย อ้าวกูมาหน้าไหนเนี่ยอันนี้ปรับภาพสูงภาพต่าง frame rate frame rate เครือข่ายโอเค frame rate สูงไปไม่ประโยงไปอย่างนั้นเล่นในคอม แค่นี้พอนะครับแล้วก็กดยืนยันภาพดาวน์โหลดน่ารักมากเลยอะเริ่มปาร์ตี้ไหนลองดิอ๋อมาจับคู่ในนี่เลยอุ้ยท่านผู้ชมดู map ดิ map คือแบบโคตรน่ารักอะและกว้างด้วยอะคือ ของใน map คือน่ารักมาก โอเคจับคู่มาแล้วครับผม อย่ากระตุกอย่ากระตุกขอล่องขอล่อง นี่คืออะไรด่านหนึ่งด่านสองด่านสามแล้วก็ด่านตัดสินอ๋อมีสี่ด่านนะครับผ่านด่านหนึ่งสองสามแล้วก็เป็นด่านตัดสินโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาว่ะ ต้องแต่งตัวตัวละครหน่อยแล้วแหละโอเคไปได้ยังเอ้ย นี่ เอ้ย เราไปจับใครก็ไม่รู้ จับใครก็ไม่รู้ <laughs> โยน เอ้ยระดับระดับช็อกบอลแล้วไปครับผม เราไม่มีพลาดเอ้ย เอ้ยโอ้โหตกระดับช็อกบอลแล้ว เรือจะเชื่อไม่ได้ดูมัวแต่จะโยนรองเท้าเฮ้ยเดี๋ยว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  มัวแต่จะโยนรองเท้าท่านผู้ชมโอ้ยระดับเทพนี่กันระดับเทพเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทำไมมันล้อกันทิ้งก่อนรองเท้าแม่งเอ้ย มัวแต่พูดระดับเทพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัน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  แม่งมัวแต่พูด ไปแล้วครับเร่งแซงเร่งแซงจังหวะนี้เร่งแซงจังหวะนี้เร่งแซงครับผมไปครับไปครับ บอกเลยว่าเสียหน้าไม่ได้ไปเร่งแซงเร่งแซงโอ้โหเข้าไปนู่นกันแล้วแม่งรอบเดียวแม่ง <laughs> ตกมาโคตรไกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาละครับผมยังไงอันดับหนึ่งเข้าไปแล้ว อันดับสองเลี้ยวมากูต้องเอ้ยเอ้ยอย่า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  โอ้โหเกือบไม่รอด <laughs> ไม่น่าโม้ระดับเทพเลยฮัลโหลโอเคไม่รู้นะว่าผู้เล่นอันนี้เป็นคนเหมือนกันหรือเปล่านะหรือเป็นแค่บอทอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เพราะว่ามันเพิ่งรอบแรกไงมาครับผมด่านสองด่านสองดูตัวเราแดงอยู่ตัวเดียวคนอื่นเขามีแบบสกง skin อะไรน่ารักเต็มไปหมดเลย ไปต่อครับ จับ เฮ้ย อย่ายุ่งกับค่อย ไปแล้วครับโยนคนอื่นไปแล้ว เอ้ยกูจะ <laughs> จะจ่อยจ่อยทำไมหรอไปจ้า ไปครับไปครับค่อยๆค่อยๆลำเลียง ค่อยๆลำเลียงจังหวะนี้กิ้งดิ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  เอ้ยเราต้องนำหน้าเว้ย ระดับเทพเทพช็อกบอล ไป เออเออเอออุ้ยน่าจะไว้กิ้งตรงนี้ว่าเสียดาย เดี๋ยวก่อนหันก่อนหันก่อน ไปครับไปครับไว้ ไว้กูเดินตรงกลางตกตกตกเฮ้ยอะไรอะไรเก็บอะไรเก็บอะไรไม่รู้ บอล warp อ๋อ warp ได้ด้วยไม่รู้ ไม่รู้ใช้มั่วไปแล้ว ยังไงตรงนี้คือมีอะไรหรือเปล่า ดันไปก่อนดันไปก่อนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คนแรกครับผมโอ้ยทำไมอันนี้มันง่ายกว่าแรกวะฮัลโหล เก็บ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 ปลา เย้เฮ้ยถึงคนแรกเว้ยด่านสองเคลียร์ครับแล้วเราทำไมเป็นสีเนี้ย คืออะไรวะ คืออะไรไม่รู้ แล้วเราลงมา ลงมาท้ายสุดเลยเอ้ยมีคนตกไปคนนึง อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อคือเราต้องแบบว่าทำให้สีเยอะที่สุดเหรออ๋อโอเค ทำให้สีเยอะที่สุดชัวร์ ใช่เปล่าไม่รู้แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่ามันมีแต้มขึ้น นี่คืออะไรอ่ะกับระเบิด นี่วางเลย วางเลยถ้าเราไปเหยียบของของมันโอเคมันจะเป็นสีฟ้า แจ่มเลยอย่างนี้ สวัสดีครับ เอาปลาเค็มโอ้ยฟาดได้ด้วยปลาเค็มฟาดได้สามรอบ ยังไงฟาด ฟาด บอกเลยว่าเราสายก่อกวน สายก่อกวนครับผมโบลิ่งโบลิ่งโบลิ่งอย่างนี้ก็เอ้ยปลาไปไหนอะ นี่แน่ นี่แน่ บล็อกไว้บล็อกไว้ที่ warp ที่ warp ที่ warp อยากได้ปลาปลาเค็ม ปลาเค็มเฮ้ยระเบิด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  ระเบิดเขาระเบิด ไอ้น้องถือไว้ทำไมเขาให้ปลาดูเอ้ากำ ไปเก็บอีกอันนึงมาบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้ใส่เกียร์ด้วยบอกเลย เฮ้ยปลามาแล้วเจอปลาแล้วเจอปลาแล้ว ปลาเค็มเจ อืมอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มไม่โดนจะไปไหน จะไปไหน โอ้ยโอ้ยโบลิ่ง เรียบร้อยโหเราได้ร้อยยี่สิบสามโคตรเยอะต่อไปน่าจะเป็นด่านตัดสินแล้วครับเหลือแค่หกชีวิต อันนี้คืออะไรบ้านผีสิงด้วย มีบ้านผีสิงด้วยท่านผู้ชมอุ้ย แม่อย่างกับอะไรวะ ประตูกาลเวลาอย่างของโดเรมอนอะ <laughs> บ้านผีสิงต้องเล่นยังไงวะ แล้วตัวเราอยู่ไหนเนี่ย เอาตัวกูอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่ท้าด่วนหากตกจากแท่นจะถูกคัดออก นี่คืออะไรอ่ะเป็นหลอดเลือดเหรอไม่รู้มีบอมไข่ด้วย คิดว่าน่าจะเป็นหลอดเลือดท่านผู้ชม ยังไง ไม่รู้นี่แน่ เอาโบลิ่งไปกิน ไม่รู้เราสายเก็บของ วางสปริง ดึง เฮ้ยปลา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  ปลาปลา ปลาปลา ไปไหนน้องจะไปไหน กิ้ง ไปไหนไปไหน อืมอ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองบึ้มเฮ้ยปลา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  ปลาปลา ไปไหนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนน้องกิ้งตกไปดิหรืออะไรอะหรือจะเชื่อ เดี๋ยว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 ทำอะไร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  ทำอะไรกิ้งตกกิ้งตก <laughs> สายเกียร์ด้วยเรียบร้อย สายเกียร์นะผู้ชม คนอื่นตกหมดแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นบอทนะ ไม่เป็นไรถือว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเพราะว่าถ้าเจอคนจริงกูน่าจะไม่รอดหรอก ตั้งแต่สองด่านแรกอะ <laughs> เป็นไงโคตรเท่โคตรหล่อ ถือว่าเป็นการวอร์มคว้าแชมป์สำเร็จครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับเกม EggyParty ใครอยากจะโหลดมาเล่นด้วยกัน โหลดมาได้เลยนะครับ คิดว่าผมน่าจะมาเล่นใน stream ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจโหลดมาเล่นได้นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าเกมมันดีนะครับ น่าเล่นน่ารัก บ๊ายบาย